อ้ายสิเอาแบบใด๋ ถามใจอ้ายดูก่อนนะ ก่อนสิมาคบหาดูใจ บอกไว้ก่อนเด้ออ้ายน้องไปก็ได้ ยังบ่ต้องการผูกมัดกับไผ ชีวิตน้องตอนนี้มันแฮปปี้อยู่คนเดียว สิไปเที่ยวทางใดก็ได้ ย้อนว่าใจมาเจ็บมามากมาย บ่อยากสรุปกับไผจริงจัง โชกโชนน้องเจอมาโซโตนปานว่าละยางรถยนต์ที่คุคุดเส้นทาง สารพัดสายเปมาหลอดเย็บแล้วบอกลาทั้งเสียตัวเสียท่ามากี่ครั้ง โชกโชนน้องพามาอย่างโซโซนะคมมาหลายคนข้างโดนแทงข้างดัง ห้ามรับได้ก็รับ รับบ่ได้ตื่นมามามาน้องมันเพียงความฮัก เลยบ่อยากจริงจัง เคยฮักแล้วก็จบย้อนคบคนหลายใจประสบการณ์สอนให้ปล่อยวาง หาไอ้นาสิคบมาผูกพันเด้ออ้าย ยามนั้นมีคนใหม่ เราก็แค่แยกทาง โชกโชนน้องจะมาโซโตปาวายางรถยนต์ที่คุคุเส้นทาง สารพัดสายไปมารอเยแล้วบอกรักทั้งเสียตัวเสียท่ามากี่ครั้ง โชกโชนน้องพามาโซโชนะคบหลายคนทั้งโดนแทงทั้งดัง ห้างรับได้ก็รับ รับบ่ได้ตื่นมามามาน้องมันเพียงความฮัก เลยบ่อยากจริงจัง โชกโชนนอนแต่มาอย่างโชโซนปาวายางรถยนต์ที่คุคุดเส้นทาง สารพัดสายไปมาหลอดเยแล้วบอกรักทั้งเสียตัวเสียท่ามากี่ครั้ง โชโชนน้องพันมาอย่างโซโซนะคมร้ายคนข้างโดนแทงข้างดัง ข้างรับได้ก็รับ รับบ่ได้ตื่นมามามาน้ำมันเพียงความหัก เลยบ่อยากจริงจัง เคยฮักแล้วก็จบ ย้อนคบคนหลายใจประสบการณ์สอนให้ปล่อยวาง หากอ้ายนั้นอยากสิคบบ่ผูกพันเด้ออ้าย ย้านว่ามีคนใหม่ เราก็แค่แยกทาง แต่ถ้าเราเข้าใจหรือไปดีได้บ่มีปัญหา ค่อยมาคบแบบจริงจัง